<laughs> ครับผม สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ บางหัน เอาขึ้นล่ะ เจ้า ขมานจะแต้มได้ล่ะแต้มหนึ่งล่ะ <laughs> ต่อนกครับ ออกมาต่อนก <laughs> ต่อนกเขา ฮะ กัก ผมเอาไปขึ้นไปอีกแล้วครับ อ่ะรุ่นเบิ้ง ที่เป็นจังใด ผมขึ้นไปต้นซักแต่ว่าเข้าเจ้าเก่างัวเอายังออกลามอยู่พุ่นล่ะ จักสิเป็นทรงใดจังใดล่ะ นกมีอยู่ครับ เจ้าเลาะอยู่เนาะ สิจอดบ่ <laughs> ใส่นกแล้วสิจอดเบิ่งนก <laughs> ไปเบิ่ง สิใส่ต้นใด ก็เรียบร้อยแล้วครับ ว่าหัน ถ้าเจ้าขี่ มอไซค์มาแล้วโอ้ยผมเอารถไปฝุ่นรถบ่เนาะ เอาอย่างนี้ละกลับมาเฮ็ดอยู่พี่ เอา เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เขามาก็บ่ปาก เต้นแต่ว่าอยู่ข้างนอกขันดีอยู่ บัดเทื่อเข้าไปแล้วพันบ่ บ่ปาก สู่เต้นใส่เต้นใส่อยู่ <laughs> อ่ะหมดฝนแล้วเข้าท่าแล้วเนาะ <laughs> ครับ ต่อนกครับ <laughs> ต่อนกเขา เนี่ย ติดแล้วตวงละ <laughs> ต่อนกต่อนกทำคลิป <laughs> เอา เอาเอาตัวมันลงมาเบิ่งเป็นจังได มันคือบ่ปาก ไปฟาดถือกับงาใหม่ว่านสิบ่ได้โตนะครับ นั่น ฟาดใส่กับ ใส่กับงาสัก <laughs> เกือบบ่ทัน <laughs> จักมาแนวใดมาบ่ปาก เบิ่งไปเบิ่งตัวมัน ตัวใหญ่อยู่ ฮะ ไปไปลุ้นเบิ่งตัวมันอยู่รถ <laughs> เอาไหมครับ เอาไหมนกที่ต่อได้ เหรอ เหรอ <laughs> ผมต่อทำคลิป <laughs> ต่อทำคลิป อยู่ <laughs> อัธยาศัยดีครับ คนทางนี้ ผู้ดีละหลาย แต่ว่ามันก็มีคือกันล่ะ ผู้ อิจฉาตาหล่อน ก็มีคือกัน <laughs> เอา รุ่นเบิ่งโตมันตัวบาน เอา เฮ็ดจังได้ ขมาน แต้มที่สอง เสาร์มื้อนี้ เดี๋ยวเอาตัวมันลงมาเบิ่ง บ่ได้ยินเสียงเด้อตัวนี้แต่ว่าอยู่ทางนอกได้ยินอยู่ บัดเข้าไปแล้ว คันบ่อันนี้จักจักสิแม่นตัวคารมบ่แม่น เพราะว่าตอนผมเอาขึ้นอยู่หั่น มันมี มันมีตัวเสียง กลางคารมอยู่ ตัวนี้เข้าไปพัน ตัวนี้เข้าไปพันบ่ พันบ่ คู่บ่หยัง นกไล่ข้อหน่อยๆครับ นี่ โอ้บัวหางยาว อันอื่นกับปกติไล่งามอยู่ครับ นกกับตัวใหญ่ แข้งขาก็ได้
ต้องอย่างนกเขาเนี่ย
<laughs> นกเขาครับ ตอนนกเขา
ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว <laughs> ตามคลิป
เราจะไปทำอะไรเอาไปเลี้ยงขัน
ครับ ไปเลี้ยง
เนี่ย ที่มันนกเขาตัวใหญ่เนาะ
ครับตัวใหญ่
เนี่ยเขาขัน
มัน ต้องแต่ถ้าต่อผมจะต่อโซนทางนอกถ้าอย่างนี้มัน มันอยู่ใน ที่ส่วนบุคคลเกรงใจเขาบางคนเขาก็ไม่ชอบ แล้วก็ต่อมันออกมา <laughs> เออสบายใจดี
เนี่ยที่ล้อต่ออยู่ไหน
<laughs> ต่อ นี่ครับ ตัวตัวนี้จะเป็นตัวต่อ นั่นนั่นตัวต่อ
นกเขาแบบเดียวกันเลยเนาะ
แบบเดียวกัน ชนิดเดียวกันจะมาฆ่ากัน อืม เวลาเราเราก็ขึ้นไว้ เอาขึ้นไว้เอาไปใส่กิ่งไม้ไว้นู่น มันมามันจะมาตีมันก็มาเหยียบนี่ วับ เรียบร้อย <laughs> หลอกเขาจุเขาอีกนะ <laughs>
เขาคู่
นกเขา
ว่า
ครับ อันนี้นกเขาเรียกนกเขาใหญ่นกเขาอะไร เขาใหญ่ ครับ
โอ้ยที่ที่เขาไปขันแกงอย่างนั้นเนาะ
<laughs>
ตัว
เอา มาชมนำ ไป เอา มันต่อเนื่องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ แต้มที่สองแล้วครับกับเจ้าข้ามัน ครับกะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องคือเก่าแล้วครับใจเกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดครับสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณครับสวัสดีครับ เก็บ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 แต้มสอง ใส่ บาย